มาที่ข่าวใหญ่ในวันนี้ของเรานะคะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ได้ออกมายอมรับแล้วนะคะ ว่าจะแต่งงานวันที่ 17 กรกฎาคมนี้จริง ๆนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้พร้อมเป็นทุกอย่างแล้วทั้งสามีและคุณพ่อค่ะ ออกมายอมรับชัดๆเลยนะคะ ว่าเตรียมแต่งแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้จริงตามข่าวลือค่ะ โดยเวียก็เปิดใจนะคะว่าตื่นเต้นมากๆกับการเป็นเจ้าบ่าว ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่ได้ปิดอะไรนะคะ มีการวางแผนมานานแล้ว ด้วยวัยที่พร้อมแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมลงตัวค่ะ โดยเตรียมจะจัดงานแต่งภายในครอบครัวที่กรุงเทพ พร้อมทั้งยังชมวิกกี้ว่าที่เจ้าสาวด้วยนะคะ บอกว่าโดนใจทุกอย่างมีอะไรคุยได้ทุกเรื่องเลย ส่วนคุณแม่ก็เห่อว่าที่ลูกสะใภ้มากๆค่ะ โดยตัวเขาก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเป็นทั้งสามีและคุณพ่อค่ะ
ด้วยวัยนะครับมันก็พร้อมแล้วผมไม่ได้ปิดพี่ๆนะแต่ว่าผมแบบวางแผนไว้มานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าแบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะผมก็ได้คุยกับทางว่าที่เจ้าสาวของผมไว้แล้วว่าเราน่าจะต้องแบบมีครอบครัว 17 กรกฎาคมครับ มันใช่แล้วแหละมันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจังเป็นคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วรู้สึกว่าเขาใช่เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าต้องคบกันไปนานๆนานๆอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงวัยหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วถ้ามันใช่ก็นั่นแหละอายุขนาดนี้เนาะก็ต้องอยากมีอยู่แล้วผมว่าอายุมันก็ต้อง
พร้อมเป็นสามีพร้อมเป็นคุณพ่อ
พร้อมเป็นทุกอย่าง